เหลือแต่ต้นน้ำ
ขอเจริญพร ท่านมีบุญทุกท่าน วันนี้คณะสงฆ์จังหวัดสุโขทัยโดยกลุ่มพุทธบุตรจังหวัดสุโขทัย ได้นำ น้ำดื่ม แล้วก็อาหารปรุงสุกพร้อมรับประทาน มาลงพื้นที่น้ำท่วม ที่ตำบลบ้านกล้วยหมู่2ซึ่ง น้ำยังท่วมไม่ลด ผู้คนที่อยู่ด้านในไม่สามารถออกมาด้านนอกได้ต้องอาศัยเรือเท่านั้นเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือ โหลดอาหารกับคนเพื่อจะเข้าไป ที่ศูนย์กลาง ที่จะแจกของข้างใน แล้วก็จะได้ทำการแจก ให้กับ ญาติโยมที่ได้รับความเดือดร้อน ต่อไปกำลังโหลดของตอนนี้ ขอเจริญพร
เจริญพรสาธุชนทุกท่าน ที่ท่านได้เห็นอยู่ขณะนี้เป็นศูนย์กัลยาณมิตร ศูนย์ปฏิบัติธรรมสุโขทัย จังหวัดสุโขทัย พร้อมด้วยกัลยาณมิตรได้ร่วมใจกัน จัดเตรียมอาหารข้าวสารอาหารแห้ง และอาหารสด ที่จะเตรียมไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมจังหวัดสุโขทัย ในวันนี้
วันนี้ได้เตรียมอะไรบ้างครับ
วันนี้ก็ สิ่งที่ได้เตรียมก็คืออาหารสด และอาหารแห้งก็ได้เตรียมไว้แต่ว่าก็รอโอกาสที่จะ ไปร่วมกับ มูลนิธิวัดพระธรรมกายซึ่งจะนำความช่วยเหลือมา500 ชุด ถุงยางชีพของ หลวงพ่อธรรมชโย ผู้เป็น อธิบดีสงฆ์ที่วัดพระธรรมกาย ก็ร่วมกับกัลยาณมิตรทุกท่านของชาวจังหวัดสุโขทัย ที่ประสบภัย ในวันนี้
ผมนิธิชัยนะครับ พัฒนิธิจินดาจากศูนย์ปฏิบัติธรรมสุโขทัย ตอนนี้ชาวสุโขทัย ถูกน้ำท่วมกว้างขวางมากเลยครับกำลังระดม ผู้มีใจบุญผู้มีศรัทธา มาร่วมแรงร่วมใจ นำใจไปส่งถึงผู้ประสบภัย ตอนนี้ก็มีเมื่อวานก็เตรียมไปเกือบ200ชุดแต่วันนี้น่าจะกว่า200ชุดเป็นอาหารเมื่อวานมีก๋วยเตี๋ยวกะเพราไก่ กะเพราหมูกะเพราหมูนะครับวันนี้ก็เป็นกะเพราหมู น่าจะไม่ต่ำ200 กล่องแล้วไข่ ก็กะเพราแล้วก็ไข่เจียวนะครับ ก็ร่วมแรงร่วมใจกันทั้งทีมนะครับสุโขทัยได้บุญกันทั่วหน้า เราก็ พรุ่งนี้คาดว่าจะมี อีก500 ชุดนะครับ ถุงยางชีพจากหลวงพ่อธรรมชโยจะส่งมายังจะให้ชาวจังหวัดสุโขทัยได้ พึ่งใบบุญบารมีของ หลวงพ่อนะครับก็ทุกคนก็เตรียมรอนะครับเราก็เตรียมเรามาดูอาหารนะครับทำด้วยใส่ใจเข้าไปเยอะเลยมาครับ ตั้งใจใส่ใจ ทุกคนแม้แต่โชเฟอร์ก็ไม่เว้นนะครับช่วยกัน เมื่อวานคนน้อยกว่านี้แต่วันนี้คนรู้สึกจะเข้มแข็งมากนะครับ ได้บุญกันทั่วหน้านะครับ พระอาจารย์ก็เป็นหลักนะครับอยู่ตรงนี้ ขาดใครคนใดคนหนึ่งไม่ได้ <laughs> นะครับ
เมนูอะไรเอ่ยวันนี้
วันนี้เมนูกะเพราหมู
ลูกชิ้น
ใส่ลูกชิ้น
แล้วก็ไข่เจียว
ไข่เจียว
จำนวนกี่กล่อง
น่าจะมากกว่า200 กล่องวันนี้
200 กว่ากล่องค่ะ
200 กว่า
เมื่อวานเกือบ200
ป้าเป็นไงบ้างโอ้ยิ่งแข็ง
สุขภาพไม่ดีนี่บอกขอให้มาร่วมบุญด้วยอ่ะ
ผู้ให้กำลังย่อมได้กำลังนะ ผู้ให้อาหารผู้ให้อายุวันนะสุขภละ แข็งแรงแข็งแรง กุ๊กกิ๊กเป็นไงบ้างกุ๊กกิ๊ก
ค่ะ บุญบันเทิงค่ะ
บุญบันเทิง
ปลื้มปลื้มค่ะ
มาทั้งครอบครัวนะครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกาย
เดี๋ยวไปข้าวสารอาหาร
น้องปุยฝ้ายมาไหนเร็วเร็วมาช่วยกันเร็วน้องปุยฝ้ายเร็ว
ข้าวสารอาหารแห้งนี่ ผู้นำบุญที่กรุงเทพมหานครคือคุณคำนวณ คุณ ธีรพัฒน์ ฐานะโชติพันธ์ แล้วก็ครอบครัวลูกหลาน ก็จะมีคุณอำไพพร เป็นต้นเป็นผู้นำในการ ถวาย ข้าวสารอาหารแห้งเพื่อจะนำไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม
เคลียร์พื้นที่
ออกไปเคลียร์พื้นที่
มันจะหมดไหม มันจะพอ
หมดอยู่แล้ว
โอ้โหพระจันทร์ใส่ เยอะจัด
ถอยคันนึงขยับมาทางนี้
เจ้าแบงค์อยู่แถวนั้นนะ อยู่นะพี่ ให้ติดต่อมา102ที่รอโทรศัพท์
ไหนจะมอ ถ่ายข้างหน้าถ่ายข้างหลัง
การถ่ายไปที่ล้อรถด้วย เนี่ยดูรถของมหากายสิทธิ์นี่ลุยน้ำอะไรนะ น้ำแตกอย่าง
ก็อ้อมไปทางหมู่บ้านอยู่
ต้อง เอาเรือ ต้องเอาอาหารลงเรือไปใช่ไหม
ต้องอาหารลงเรือไปก่อน เพราะว่าเรือเรามีแค่3 ลำ แล้วก็จะต้องมารับคน ที่จะเอาไปแจก ซึ่งจะมี ศูนย์ที่เอาของไปลงตรงนู้น อาจจะมีที่น้ำไม่ท่วมไม่ถึงอยู่
ครับ
เป็นศูนย์กระจายอาหารกระจายคนก็ไปถึงตรงนั้นแล้วก็จะเข้าไปในหมู่บ้าน
ครับผม
ซึ่งยังได้รับความเดือดร้อน พอสมควร
ตรงนี้ก็น่าจะมีหลายหลังคาเรือนเลยนะฮะ
หมู่ 2นี่หลายหลังคาเรือนนะเป็นร้อยครับ
เป็นร้อย ครับ
ที่ยังเมื่อเช้าแจ้งมา อีกหมู่หนึ่งก็คือหมู่ 5เรา
ครับ
ให้หน่วยตอนเช้าเข้าไปแล้วตอนเช้าแต่ว่าตอนเย็นนี่ยัง ส่วนหมู่2นี่ยังทั้งเช้าทั้งเย็นยังไม่ได้เข้าไป
คือเราตอนนี้หมู่สองทั้งเช้าทั้งเย็นเราต้องมาที่นี่ก่อนแล้วตอนเย็นเราไปหมู่ห้าอีกหรือเปล่าครับ
ตอนเย็นถ้า
ถ้ามีของเหลือ
หน่วยอื่นไม่เข้าไปเราก็ต้องเข้าไป
ครับ
และอีกหน่วยหนึ่งตอนนี้ก็คือไปที่ศรีสำโรง วันนี้เข้าที่
อ๋อ โค
บ้านโคกกระทือ
โคกระทือ
ตำบลวังลึก
อ๋อ
ที่ศรีสำโรงก็ยังสาหัสเหมือนกัน
ครับผม
เพราะ น้ำยังเพิ่มเติมมาเรื่อยๆจากเขื่อนแม่มอก เพราะเมื่อเช้าเนี่ยสถานการณ์น้ำก็คือที่เขื่อนแม่มอกเพิ่มขึ้นอีก
อืม
ประมาณ60 มิลลิเมตร
60 เซน
ขึ้นยังล้นสปริงเวย์อยู่ที่โคกกระทือ เพราะงั้นน้ำก็จะไหล
อืม แล้วตรงนี้คือมันอยู่ติดกับทุ่งทะเลหลวงใช่ไหมครับ
มาอยู่เรื่อยๆ ตัวนี้เป็นทุ่งทะเลหลวงครับทุ่งทะเลหลวงก็คือแก้มลิงของจังหวัดสุโขทัย
ทุ่งทะเลหลวง
ที่ทำไปเพื่อรับน้ำ
แต่ตอนนี้คือรับน้ำล้นแล้ว
ของจังหวัดตอนนี้รับไม่ไหวแล้วคือน้ำมันเต็ม
รับ
จำนวนของ ทุ่งทะเลหลวงแล้ว
ครับ
ซึ่งมีเนื้อที่ประมาณ 20,000 กว่าไร่ ที่เป็นเนื้อที่ทุ่งทะเลหลวงทั้งหมด
เต็มหมดเลย ครับ
ตอนนี้น้ำมันรับไม่ไหวแล้วแต่กี้ที่ผ่านมาที่สะพานข้ามมาเนี่ย เราก็จะเห็นน้ำมวลน้ำที่มัน ไหลมาไวมาก
น้ำมุดสะพานเลย
ใช่ใช่มุดสะพานเลยไหลมาไวมากเพราะฉะนั้นน้ำมันจะเติมมาทุกวินาทีจะจำนวนมหาศาลเลยที่นี่
ครับผม ครับ
แล้วเมื่อมันเต็มเสร็จแล้วมันก็ต้อง ล้นขอบ ออกไปตามหมู่บ้านที่อยู่ บริเวณ ใกล้ทุ่งทะเลหลวงทั้งหมด
ตอนนี้เสบียงแล้วก็ วัตถุดิบคือต้องการเรื่อยๆนะครับ
ยังเรื่อยๆเพราะว่าวันนี้เมื่อเช้ามา800แล้ว
ใช่ไหมครับ 800แล้ว
อย่าง ตอนเช้านี่ 800ตอนนี้มาอีก
ครับ 500
500ก็คาดว่าจะยังไม่พอ
ครับผม
เพราะตอนนี้ก็ได้ประสานงานกับบริษัทไทยเบฟเขาจะมอบน้ำดื่มมาให้ 3,000 โหลก่อน
ครับ
เพราะซึ่งเราจะจัดเป็นถุงยังชีพ โดยทาง กลุ่มพุทธบุตรของเราจังหวัดสุโขทัยได้รับความเมตตาจากเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์
ครับผม
แจ้งความประสงค์ผ่านทางท่านเจ้าคุณ มงคลวชิรากรว่าจะมอบทุน ช่วยน้ำท่วมของจังหวัดสุโขทัยเป็นจำนวน ปัจจัย 300,000 บาท ที่จะให้เรานำมาทำ
บริหารจัดการ
เป็นถุงยังชีพ
ครับ
ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ ในนามชาวจังหวัดสุโขทัย ที่ท่านได้เมตตา
ครับ
ชาวจังหวัดสุโขทัยในคราวครั้งนี้ครับ
ครับกลับเราครับ นี่ก็เป็น นามาม่านาหลากรสที่ นาเราไปช้อปปิ้งมาเมื่อกี้นะครับนา60กล่องนะครับ เอาไปวางไว้ตรงเตียงเอาช่วยกันยกช่วยเอาระวังระวังกายระวังหัวระวังหัว โอ้ยเอาไปแค่นั้นนะลูก
อันนี้เลย
เป็นบรรยากาศสองข้างทาง เส้น ตากสุโขทัยนะครับ จะเรียกเมืองตากสุโขทัย โอ้ มีรถแห่มาตึ๊บๆกันเลย มาเล่นน้ำกัน เอาลูกชิ้นให้เนน
โทรบอกให้มากันเนี่ย
ฮะ
พวกโทรบอกกันบอกให้มาแถวนี้ ไม่ไปแล้วไปไม่ได้แล้ว
ใส่ไป ใส่อาหารกลับแล้วนะ
สมมุติ
ใครว่าสุโขทัยระทม
แต่แฟนเธอบอกดีใจ
ออกจะลื่นลม
แต่ฉันเล่นเขาปฏิเสธไป ก็จบสำนั้น
อ๋อ
บอกว่าเขา อยู่ในโบสถ์ปูนตายไปหลายวัน แล้วเธอสิให้ฉัน เห็นจังได้ แต่ถ้าเธอหูแล้วเธอสิเลิกอยู่บ่ บ่เขาเลิกบ่ได้ แต่คนมันหักหมดใจ ไปแล้ว ความหักมันควรสิมีสองคนเท่านั้นเธอกับเขาที่หักกันฉันยอมบ่ได้ และสิให้เฮ็ดจังได้ แต่หัวใจ มันหัก ศีลข้อสามเคยท่องอยู่บ่ ใจบ่ได้เห็นเขาแตกหักอยากขอแค่ใจหัก บ่ได้อยาก